สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่า service รถก่อนออกทางไกลนะครับ ก่อนเดินทางไกลไป service ต้อง ต้องต้องเปลี่ยนอะไรบ้างดีกว่าต้องเช็คอะไรบ้างนะ จะได้ไม่ต้องกินข้าวลิงนะครับ อันที่จะเปลี่ยนเลยเนี่ยรถคันนี้ก็วิ่งประมาณ รถคันนี้วิ่งมาแล้ว เกือบห้าหมื่นนะครับสี่หมื่นเจ็ดละ แต่ที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ย ที่ผมจะเช็คเนี่ยก็จะมีพวกอ่า กรองอากาศนะครับ หัวเทียน เบรก อ่า แล้วก็ชุดข้างครับผม ชุดข้างก็อย่างเช่นพวกสายพานเม็ด ชุดคลัตช์อะไรพวกเนี้ยครับ เราก็จะถอดออกมาล้าง กันพลาดระหว่างทางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน การทำงานเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้ก็สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ที่ผม ไปซื้อมาละ ก็จะมีน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบไปเลย น้ำมันเฟืองท้ายครับผม ของ Honda coolant ครับ ใส่สักหน่อยเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใส่น้ำ น่าจะเป็นน้ำประปาไม่ได้ผสม coolant นะครับ เพราะมองไม่เห็นน้ำอะไรเลย ก็มี หัวเทียนครับผม แท้ครับ แล้วก็เม็ดเดิมแท้ครับผม เพราะว่าเม็ด เม็ดอันเก่านั้น มันเหลี่ยมแล้ว สายพานด้วยกันบูด สายพานก็เป็นสายพานแท้ครับผม เพราะว่าที่ผมมองเพิ่งมองเห็นรอย ไม่รู้มันจะขาดเมื่อไหร่ไง เผื่อใช้งานไกลๆเดี๋ยวไปกินข้าวลิงกลางทางนี่ลำบากแน่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนประกอบแล้วกันครับผม อ่า เป็นบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ โอ้โห ทุกครั้งเลย ต้องเลอะ ดูสภาพกองไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้กองมันประมาณสองร้อยมั้ง แมปที่ อันนี้ก็เปลี่ยนมีเนี่ย มีเม็ดแท้ เดี๋ยวกูทำคลิปอยู่นี่
งั้นแมปเอาไว้ก่อน
แบบไว้ก่อน
กดได้ อันนี้ก็ coolant บ้านๆครับผม ยี่สิบบาทคุณภาพโง่ๆเลย ใส่ไปเลย
ครับ อันนี้ก็สภาพของอากาศตัวเก่ากับอันใหม่ เพื่อนๆว่าสมควรเปลี่ยนไหมอะ <laughs> ของใหม่เบิก ครับผม ภาพเก่า ลมแทบจะไม่รอดแล้วอ่ะ มันเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองเนี่ยที่ใช้งานอ่ะ ใช้งานได้เหรอครับ แต่ปลายมันก็ อย่างว่ามันดูดอากาศไม่คล่องมันก็ทำให้รถไม่วิ่งเลยนะ ใส่ง่ายๆครับ ใส่เข้าไปใน กล่องนี้เลย ปึ๊บ ยัดเข้าไป อืม ง่าย ใส่น็อต อันนี้ก็เปลี่ยน หัวเทียนครับผมเป็นของแท้เบิกจาก Honda นะ เปลี่ยนหัวเทียนง่ายๆครับนี่กันไฟฟ้านี้ไปจบเลย อ้าวไขควงใช้ไม่ได้ อ่า ปลั๊กไหมเห็นปลั๊กไหมนี่แหละปลั๊กหัวเทียน เบอร์สิบหกน่าจะเป็นเบอร์สิบหกนะ ใช่ปะวะ ยาวๆจังวะ สภาพหัวเทียน ไม่รู้อะผมเปลี่ยนกันบูดไว้ก่อน